ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาตามแนวทางพ่อมากครับผมเนาะอ่า ซากันพี่น้อง ให้งวดเดียว ออกสองงวดติด
แม่นบ่
เจ็ดแปดเก้า
ปาดทั่ว
งวดแรกออกเจ็ดเก้าพี่น้อง
อืม เต้
งวดที่สองยังไม่ออกเจ็ดแปดอีก
โอ้ให้เท่เดียวสองงวดเลย
เออ สองงวดซ้อนเลย
ปาดทั่ว
อ่าเป็นตั้งแต่บาทงวดที่สาม
เจ็ดแปดเก้าเออ
อ่า
เออ
สิมีตัวไหนเพิ่มบ่
แม่น
อ่า
เข้าต้องตามเข้าไปเนาะ
หรือว่าเลขตัวเดียวสิออกสามงวดติด อ่ารอติดตามไปพร้อมๆกันสำหรับพ่อมากครับผม
ให้ถามว่าคักๆนะ
เออถามรถพ่อบ่ไปหยังอืม
ถามไปคักแน่เราอะ
พัด มา คักๆแล้วมันจะเอาพ่อไปอยู่ใน คุกบ่มัน
เฮ้อ
ฮะ
แม่นหยัง
ไม่หยังล่ะ
เขาฆ่าเขาว่าจับ ไปไว้ในคุกก็จะโดน
จับเรื่องหยัง
เอา
บอกเลขเขาคักหลายเราอะถือคักหลาย
เรื่องอะไร
เต้
เราอะ
ให้คนถือคักหลาย
ออกเลขถือคักโลดน่ะ
เอาบอกเขางวดว่าหันบอกเขาเจ็ดแปดเพื่อนมากันเจ็ดแปดแล้วญาติติดคุกแล้วอะ
โอ้ให้แม่นหลาย
เนี่ย
แน่เราอะ
ฮะ
ให้แว่นหลายหัวฉัน
อ่าเจ็ดแปดเก้าได้พอ
เอองวดก้อนเจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดเก้างวดที่แล้วมาออกเจ็ดแปดอีก
เออ เออ
ป้าดตัว
ป้าโท
บอกแม่นหลายเราว่าเราญาติจะถือเข้ามาจับเอาเราเรา
เออ โอ
เรา
้
เราเห็นข่อยย่างเขามาอุ้ยตำรวจมาเรา
ตี ตกใจเลย
โอ้บอกเลขเพิ่นแม่นหลายอ่ะ
ให้ถือหลายจนจะได้เป็นหาลี่ตัว
จักละ
เออโอ
นี้
ก็สิว่าขึ้น
้
มาโดดในคำเนี่ย
โอ
โอ
ขึ้น้บ่โดนเนี่ยเหรอ
้
เออ
ขึ้นโดดเติบแล้ว
เอา
เออ
กูเนี่ยเอาไปเอามา เอากูไป ไว้ในคุกคน
บอกแม่นหลายพี่น้องญาติติด
โอ้ยผมไม่ใช่ดอกพ่อเอ้ย
เออ เออ บอกเลข
เป็นแค่แนวทาง
อ่า
เออบอกเลขแม่นหลายแห่งดีตัว
เพิ่นให้ อืม
อืม
เพิ่น
แห่งดีตัว
เพิ่นให้เป็นแนวทางพอเอ้ยบ่ฮอดปานนั้นเด้
เออ เออ
อผู้ใดเขาเจ้าก็บอกเบิดล่ะพอ
เออ
อืม
อุ้ยตำรวจมา
<laughs> ตกใจด้วยติ
เนี่ย
เออ
เอา
ฮะ
วะ
ให้ถามเนี่ยมันสองพวกตัวแม่นอนนี่
เออ ฮะ
ฮะ
ที่แรกได้ยินเสียงมีผู้หญิงนี่
ฮะ
ฮะ
ไผมา
ผู้ยิ่งอยู่ไสล่ะพ่อ
มีผู้หญิงแต่หากบ่มา
เออ
เอา
ส่งก็ส่งแขกผมนี่ละแต่หาก
ฮะ
คือเป็นจังซี่ว่าเดียว
มันสิเป็นแท็กซี่บาทนี่มันเป็นจังได
เป็นจังซี่
เอามาคือบ่เห็น
นี่
โอ้เสียงผู้ยิ่งมากกว่าเห็นบ่เห็นตัว
เสียงผู้หญิงมาก่อน
เออ
แต่ว่าหาบ่เห็นคน
เห็นอยู่เห็นผู้น้อยๆมา เข้ามาฮอดก็ค่อยนี่ละ
เออ
โอ้
โอ้
ก็กลับคืน
โอ
เออ
เอ้าเป็น
้
มาจังได
โอ
มาจังไดติ
ว่าอยู่
้
สิบ่เขามาหาติ
เออ
ครับ
มาด้อมๆมองๆติ
มียิ่งบ่ได้ยินเสียงบ่พ่อ
ได้ยินที่ได้ยินเสียงที่แรกเสียงผู้ใหญ่เติมละ
โอ
ติ้ ห่วย
อ้าวทีมงานก็จะมีผู้หญิงมากพี่น้องมีแต่ผู้ชายสามคนโคโลมา
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิมาให้
เห็นมือเถิง
โชคบ่พ่อ
มื้อนี้ละ
เห็นมือนี่
ครับ
ป้าโท
ไอ้ยา
ตอนผมมาแต่ตัดผมใหม่ๆด้วย
โอ้
โอ้
หัวตาตัดติผมนี่
ครับ
ป้าโท
แสดงว่าผีน้ำมาดิ
รอ รอวอแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออหัวตาตัดใหม่ๆพี่น้อง
เออ
เอาละพี่น้องย้ายเกิดเหตุการณ์ย่านแล้ว
เออ
บอกเลขแม่นหลายมันจะมาจับข่อยแล้ว
บ่แม่นดอกก็บ่แม่นคิดว่าจั่งซั้น
<laughs>
เออ
ดอก
เออ
ไปเอาบ้าบ่ติ
ห้วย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 
เออ
นั่นเสียงสองขึ้นแล้วพี่น้อง
ไอ้เขียดไปอยู่ในคุกพุ่นสิว่าบ่ให้
โอ้
บ่ไปหาเด้อ
เออ เออ
โอ้เอา
เออ
เอฟ ซี ครับพ่อมากบอกเลขถือลายย่านคนมาจับมันว่า
ระแวงแล้วพี่น้องเอ้ย
เรา
บ่แม่นบ่แม่นคำ บ่แม่นบ่แม่นดอก
เอ๊ะ
เออ
เป็นจังไหน
เสียงมียิ่งจี
เสียงไม่ยิ่ง
อืม
เขามาบอก
แต่หาก ผู้เห็นประเทศพระท่าเท้าที่คน
อืมเห็นพอจางๆนี่มันบ่
ครับ
อืม
โอ้เห็นพ่อนั่งล่าง
ใหญ่เติบแล้วแต่หากบอก เขาอ่อน
อืม เอา
เขาบ่บ่บ่ยางเขามาหอดพี่บ่ยางเขามาบริเวณบ้าน
ครับ
มาหอดแต่แถวแถวต้นควายนี่ก็
ครับ
อืม
นี่แหละเพิ่นว่า
เออ
พ่อมากเลขผีบอก
เออนี่แหละ
เห็นจังสี่ตลอด
อืม
แม่น
พ่อมากสิเห็นโดยเจ้าของเองเลย
อืม
บางทีมายืนอยู่บันไดมองเพิ่นนั่งนี่ครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ยืนอยู่นี่
เขาเขาบอกเขาบอกว่าบอกยังบ่พอ
บอกเลข
บ่ บ่บอกหยังดอกแต่หักมา
อืม
เอ้ามา คือสิมาหาบ่เห็น
โอ
เออ้
ว่า
แต่ว่าเป็นพ่อจางๆ
ไอ้คว้าจางๆนี่
โอ้เห็นแบบลางๆครับอีซีครับคำว่า
อืม
อืม
จางๆคือเป็นลางๆนะครับ
อ่าเป็น
เห็นแบบลางๆพี่น้อง
อ่าเห็นแบบไม่ชัดเจนนะครับเป็นเป็นอ่า
อื ม
เป็นเงาเงาเป็นลักษณะเป็นคนแต่ว่า ดูไปแล้ว
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืม
แต่ว่ามองเอาง่ายๆว่า
แต่ว่าถ้ามองชัดเจนแล้วจะไม่เห็นเลย
เออ
ใช่
อืมอืมมองแบบว่าตั้งใจมองจะไม่เห็นเลยครับอีซีครับผม
ห่วย
อืม
มันเป็นสี่สิมาบอกพ่อ
ผู้หญิงมาหา
ผู้หญิงมา
เออ
ผีผู้หญิงมาหามา
หา เป็นอะไรงวดนี่ผีมาบอกไป
มาหาอยู่
โอ
เออนั่นแห้ละครับอีซีครับนี่
นี่ละ
มาแล้ว
ละนี่ละอืม
นี่ละ
ช็อตเด็ด
ขอตรงๆกันเลยล่ะพี่น้องบ่ต้องอ้อมค้อม
เออ
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสองพี่น้องเอ้
เฮ้ย
โธ่
บาทโทบาทโทครับอีซี่ครับบาทนี่
ยยะ
อืม
เป็นจังไหนพอเชื่อว่าจักสั้น
อืม
นึกแล้ว
อุ้ยคนลูกยากเลยพี่น้อง
เออ ขนหัวลูกหยาบหยาบอยู่บาทนี่
หือ
โอ้ยหูอื้อเลยบัดนี้หู
โอ้
หูลั่นเลยพี่น้องบัดนี้
ป้าโธ่
เก้าแปดสองเม็ดเดียวแข็งแข็ง
อืม ฟังเอาเด้อครับ เอฟซี ครับได้ยินบ่กับ
เออ
เอฟ ซี ครับผมอืมเออ
อืม ปาดโถบุงานที่สามตัวเว่าแบบบ่คิดเลยต้นนี่
เออ
ได้ยินคักได้เป็นบ่พอเขามาบอกนี่
ครับ
ปาดโถ
โอ้เอาฝ้าวทีมงานฝ้าวเขียนด้วยครับ
โอ้เว้าแบบบ่ลังเลเลยต้นนี่
เออ ไม่มีคำว่าลังเลเลขผีบอกซ้ำนี่ครับบ่หลาย
ปาดสุด
เอาไงมาบ่มีได้ขึ้น
เออ
เออ
อืม
ปาดโทปาดโท
บอกออกมาเต็มปากเลยว่าห้องแห้งเลยพี่น้อง
<laughs>
อืม
เออ
เก้าแปดสองแล้วอ่ะ
อืม
เออ เอาตัดอย่าลืมตัดสองตัวให้พ่อมากน้ำในเด้อ
อื
ตัดไว้ให้เพิ่นน้ำแน่
ม
นะครับเนาะ มีแปดเก้ามีสองมีเก้ามีแปดสองมีเก้าสองครับพี่ซี่ครับตัดไว้ให้พ่อมากน้ำ แปดสอง
อันเจ็ดแปดเก้านั่น
เก้าสอง
มันออกเอ่อ
อืม
เจ็ดเก้า ก็ออก
เก้าแปด
เจ็ดแปดก็ออกมันเหลือแปดเก้าว่าสิว่าอยู่พี่น้อง
เออ
เออ
แม่นอีหลีอ่ะ
บาทนี้ก็ไม่คือเก่าตัวนี่
เออ
เก้าแปดสอง
อืม
แม็ดเดียวแข็งแข็ง
นั่น นั่น จังบ่บาทพี่น้อง
จังบ่อืมเหลือ
ว่าแบบเอาไงว่าว่าแบบบ่ได้คิดเลยนะ
เออ เออเหลือเก้าแปดตัวเดียวที่บ่ทันออก
อื อ
เก้าแปดสองพี่น้อง
อืม
อืม
เพิ่นบอกเมื่อกี้
โอ
เป็นมียิ่งหรือผู้ชายบอกมาบอก
้
เป็นจักบ่เห็นโตแต่
อืม
ได้ยินเสียง
โอ้ได้ยินแต่เสียง
อืม
อืม
ห้องบอกสามตัวเลยบอก
ครับ
อื
อืม
มพี่น้องเอาแล้ว
อืม
นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ
ของแท้
อ่าพ่อมากเพิ่นก็มีของฝากของต้อนเป็นประจำ
บ่มีลีลา
เออ
เอามาหากันก็มี
เออ
เว้าไปซั้นล่ะ
เออ
<laughs>
คันสิว่า
อืม
โอ้
เฮามีของมาฝากมาต้อนเพิ่นเพิ่นก็มีของฝากของต้อนเฮาครับเอฟ
มากันคือตั๋วคักแท้น้อ
ซี ครับผม
ว่าสิว่าซั้นดอก
อืม เพิ่นก็มีแนวให้เฮาเป็นประจำมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะโอ้เลขพ่อมากเขามาสองงวดติดแล้วครับ เอฟ ซี ครับให้มาต่อ
เก้าแปดสอง
ให้มาต่อต่องวดพุ่นเจ็ดแปดเก้า
อืม อ่า
เข้าเจ็ดเก้า มาเข้าเจ็ดแปดอีกพี่น้องเอ
อืม้
ย
งวดวันที่หนึ่งเมษา
อืม เขาคักเขาเนี่ย
เขาจนญาติตำรวจมาจับหมดเลยพี่น้อง
เออ
ให้แม่นลาย
ให้แม่นหลาย
ปาดโทษ
อืม
พอมากเนาะ
อืม
อืม
ห่วย
รอเมืองตัว
อย่าลืมว่า
หืม
เสี้ยนเน้นลมนี่แหละนะ
นะ นี่สิพอนำมากอีกซะ
เออย่านอยู่ เออ
<laughs> เอาพี่น้อง
ครับ
เก้าแปดสอง
อืม
แขนแขน
ได้ยินแต่เสียงบ่พอ
ครับ
เขามายืนบอกอยู่บันไดนี่บ่
ว่าก็ อยู่เทิงเรือนนี่ล่ะ
โอ้ขึ้นไปถึงเงี้ยนเลย
โอ้
บ่ เอ่อ มันมา แบบว่า
ซุ่มหาคนบอกคือซุ่มเมซี่
จักบ่กำหนด
ได้ยินแต่เสียง
มาหลายบ่
มันมาแบบว่ามันมาได้ยินแต่เสียงนะ
โอ
อ้ืม
เก้าแปดสองที
อืม
พระโทษพี่น้องเอ้ย
โอ้แขนเป็น
นี่แหละ
สาม
แขน
อืมครับผมอืม
ตัวเลยบาทเนี่ย
นี่แหละนี่แหละผู้ใดขีด
อืม เออ
อ่าคือมาก อืม
บ่มีลีลา
มาก บ่มีลีลาอืม
เขามาบอกแล้วก็ไปเอาตาเลยหนีไปเลยมันบ่พอเขามาบอกเราก็ได้
ดัง อ่า
แต่ยินชัดเจนเลย
อืมบาทนี่สิมีหม่องจอดรถบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
โอ้ยอย่าว่าหลาย
<laughs> โอ้ยไอ้มากดังนะแม่เจ้
เออโอ้เดินกวางอยู่ดอกเนาะ
เอ้ยทกหน้ากวางอยู่
โอ้จอดได้หลายอยู่จอดได้หลายอยู่อืม
ป้าโท มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีโชคมีหมานกับพ่อมากกับ
ครับ
เรียกเชิญเด้อ
ครับผมอืม
อ่าซื้ออ่า
ครับ มีของฝากของต้อนนะครับเนาะ
ของฝากของตอดมา
เอ่อ
แม่น
ฝากเพิ่นเด้อเด้อ
ดังที่เอ่อ เอฟซี
ฝากคนนะ
อืม
ผู้เพิ่น
แม่
เฮ็ดมาเป็นประจำล่ะพุ่นมาปุ๊บเพิ่นก็ว่าอ้าวพ่อไหวสั่นว่า
อ่า อ่า
ทีมงานของพ่อไหวพี่มาหมาเฮงทีมงานของอาจารย์แหล่สั่นว่า
อ่า อ่า
เอา ให้เป็นสะพานบุญฝากให้กับพ่อมากด้วยสั่นว่า
อ่า อ่า
อ่า
โอ้ดีอกดีใจนังปรับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเนาะครับเนาะอืมเอาพอยกไข่เบิ้งแน่บัดนี่
อืม อืม
อืม
แขนเป็นแขน
เบิ่งดูเบิ่งดู
ครับผมเบิ้งดู
มันตรงกับที่เขาห้องบอกบ่
เออ
ตรงกันบ่เขาเขาห้อบอกอ่ะ
ปาดโธ่ของแท้แม่พี่น้อง
เอา
ไม่ดีล่ะ
อืม
เอายกบัตรนี้พอโอ
โอ้
นี่แหละของแท้ไม่รอรีไม่ลีลาครับพี่ครับ
้ อืม
แขนเป็นแขนพี่น้อง
อ่าแขนเป็นแขน้
โอ
สามตัวแต่ว่าเพิ่นให้แค่สามตัวนะครับเว้อตัดให้เพิ่นซื่อ
อ่าเพิ่นให้สามตัว
ครับผมอืม
เพิ่นห้องบอกเลยว่าหันเก้าแปดสองแล้วอ่ะ
เออ เออ
อืม
ตัดสองตัวไปให้พันธิว่าบ่ตัดให้อีกนะครับเนาะ
อืม อืม
แขนเป็นแขน
อ่าก็มีอ่า
เม็ดเดียวแค่แค่พี่น้อง
แปดสองเก้าสองแล้วก็เก้าแปดนั่นละพี่น้อง
อืม
เนาะ
แมน
ครับ
อ่า
มันบ่หลายตัว
บ่หลายตัวครับผม
เพราะว่าตัดออกมาเลยได้สามคู่เท่านั้นพี่น้องเลยเด็กก็คือแปดสองเก้าสองและเก้าแปด
อืม
พ่อหันมาให้นี่นะพ่อว่าเธอ
เออ
ส่งผมไม่มารอเถอะ
เออ
อืม อืม
เออเออตัดผมออกแล้วรอดิครับบ่ธรรมดาดิพอมาก
เออเออ
นะครับเนาะ
เออ
หันมาทางพี่นะพ่อ
โอ้ยอย่าว่าหลาย
เออ
พ่อพ่อหันมาทางพี่น้ำ พ่อหันมาพี่น้ำหัน
แคป
เออ
หันมาพี่น้ำเออ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟซี
เอาแคปหน้าจอครับ
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับผม
ผมเนาะ
เอฟ ซีทุกท่าน
ครับ
ขอให้เฮงเฮงปังปังสำหรับพ่อมากครับผ
ครับเฮงๆปังๆรวยๆครับผม
ม
เม็ดเดียวแขนๆเลยพี่น้อง
อ่า
ครับ
เอฟ ซี
อ่า
อืม เนาะพี่น้อง
ครับ
อย่าลืมเด็ดขาดให้แล้วห้ามลืมเด็ดขาด
ครับห้ามลืม
ห้ามลืมพี่น้องเพราะว่าเพิ่งจะออกไปแต่ว่า
ครับ
รีบไปหาเลย
เขามาบอกแล้วพี่น้องสำหรับ
อืม ให้ พ่อมากให้เท่เดียวเท่านั้นเด้
อืมอืม
บ่ให้หลายเทีย
บ่บ่บ่ดู
อืม
บ่เว้าดู
พี่น้อง บ่เท่าเดียวแล้วพี่น้องก็จำ
อืม
อ่า
เอาจดเอาสินะ
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
บ่หลายใหญ่ห่าง
เพิ่นเพิ่นจะบ่บอกรู้บอกเท่าเดียวแค่นี้คือจังงวด
อ่า อ่าครับผมเนาะขอให้
เจ็ดแปดหรือคือเจ็ดแปด
เฮงเฮงปังๆครับผมทุกทุก
อืมครับผม
เก้าเจ็ดก็คือเก้าเจ็ดจังซี่นะพี่น้อง
ท่านครับผม
แมน
แต่ว่างวดนี้บอกคำเดียวเลยก็คือห้องออกบอกให้บอกให้
อืม